ครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ห่างหายไปนานไม่ค่อยได้ลงคลิป มัวแต่ไป เกรดปรับดินอยู่ครับ อันนี้มาเข้าปัญหาเลยนะครับ อันนี้เป็น ตัว MU 4902 นะครับ ปัญหาที่จะมาแชร์ในคลิป นี้ก็คือแบบ เรื่องการอัดจารบีครับ อันนี้เป็นกระบอกอัดจารบีนะครับ ปัญหาก็คือ คานนะครับ คานหน้านะครับ คานส่งกำลัง ใครว่า อัดจารบีแล้ว จะไม่มีปัญหาไม่มีอะไรนะครับ แต่รุ่น MU49 นี้มีรูระบายครับ อันนี้รูระบายของเขา นะครับ ข้างหน้าฝั่งนี้ก็มี นะครับ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้นะครับ ตัวอัดจารบีก็จะมีอยู่ ฝั่งขวาของคนขับนะครับ ฝั่งขวาฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งล้อขวานะครับ ปัญหาคือ อัดจารบีนะครับ รถ จะมาดูรถเพิ่ง341 ชั่วโมงนะครับ ปัญหาที่ผมมองข้ามเลยก็คือ แต่ว่าอัดจารบีทุกวันนะครับ ทุกวันก่อนออกงานเลย ทั้งยก ล้อขึ้นแล้วก็อัด เอาล้อลงแล้วก็อัดนะครับ ให้จารบีชโลมเต็ม ปัญหาก็คือ ชนิดของจารบีนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ อันนี้เป็นจารบีตราช้างเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่จารบีลิเธียมนะครับ มันจะลักษณะแบบนี้ สีน้ำตาลนะครับ เขาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าลิเธียมเป็นเหมือนกัน อากาศเย็นนะครับ เขาจะเหนียวมาก นะครับ เนี่ย อากาศเย็นเขาจะเหนียวมาก เหนียวเลย ยืดเลยครับ ตอนนั้นจารบีลิเธียมหมดนะครับ ผมก็เลยใช้เป็น จารบีตัวนี้แทน ผมซื้อมาผิดนะครับ ก็ จารบีชนิดนี้ก็คือ เวลาอากาศเย็นนะครับ เขาหนืดนะครับ หนืดมากนะครับ หนืดยืดไปนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้แข็งประมาณว่าแข็งเลยนะครับ หนืดยืดประมาณนี้เลยนะครับกล้องไม่โฟกัส นะครับ หนืดประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเวลาอัดเข้าไปนะครับ จารบีมันหนืดมันแข็งเวลาอัดเข้าไป เวลาเรา มันเข้ายากแล้วก็ บีบเข้าบีบเข้าพยายามบีบเข้าใช่ไหมครับ มันเข้ามันซีลมันแตกเข้ามาในท่อไอ้เพลา ล้อหน้านี่นะครับ ซีลมันแตกเข้ามาเลย อาการซีลแตกคืออะไรนะครับ อัดนะครับอัดจารบีไปหมดกระบอกเลยนะครับกระบอกประมาณ600ซีซีนะครับอัดไปหมดกระบอกแต่ว่ามันระบายออกมานิดเดียวนะครับ มันมีรูระบายอยู่แต่มันระบายออกมานิดเดียวนะครับแต่อัดไปหมดกระบอกแสดงว่าที่เหลือมันมาทางนี้หมดแล้วนะครับ อัดจารบี ทุกวันก็ ไม่ดีต้องเลือกชนิดจารบีด้วยนะครับที่เขาบอกว่าใช้จารบีลิเธียมของตราช้างจารบีลิเธียมของตราช้างก็คือเป็น ตัวกระปุกไอ้กระปุกใสๆเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู